สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูในชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาฝึกอ่านหนังสือวรรณคดีลำนำเล่มนี้กันค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านพร้อมๆกันเลยนะคะ รื่นรสสักวาแสนอ่อนหวาน กลอนขับขานเสนาะล้ำเกินคำไข ดังถ้อยคำไพเราะหูชื่นชูใจ รู้จักใช้วาจาดีมีคนชม ในวันนี้นะคะเราจะมาฝึกอ่านบทที่ 3 รื่นรสสักวาค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือตามคุณครูไปได้เลยนะคะ แล้วเรามาฝึกอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ บ้านของลุงตลับอยู่ท้ายตลาด มีลำคลองเล็กๆไหลผ่าน ลุงตลับเคยพูดกับเด็กๆ อย่างติดตลกว่า เดิมทีลุงอยู่ตลิ่งชัน ที่เรียกตลิ่งชันเพราะลำคลองที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน วันหนึ่งลุงตลับตกจากตลิ่งลงไปในคลอง ถูกจระเข้ตัวหนึ่งไล่จนต้องหนีเตลิดมาอยู่ที่นี่ ทุกวันนี้ก็ยังเข็ดขยาดอยู่ไม่หาย ลุงตลับสานตะกร้าและกระบุงขายให้พ่อค้าในตลาด เด็กๆชอบลุงตลับ เพราะเป็นคนตลก ลุงตลับยังร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟัง เพลงที่ร้องก็ชวนตลก และเป็นเพลงแปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน ลุงตลับบอกว่าชอบร้องเพลงลำตัด เพลงฉ่อย เพลงอีแซว บางทีลุงตลับก็ร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ลุงจะร้องสักวาเพราะๆให้ฟังเอาไหม ลุงตลับพูด สักวานี่เป็นอย่างไรหรือครับลุง เด็กชายอีกคนสงสัย ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน งั้นหนูก็ลองฟังดู ลุงจะร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบ ลุงตลับก็ขยับตัวตรง แล้วเริ่มร้องสักวาให้เด็กๆฟัง เดี๋ยวนักเรียนอ่านไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอย บทสักวาบทนี้นะคะเด็กๆ เป็นบทประพันธ์ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงบดินทร์ไพศาลโสภณ เป็นผู้ประพันธ์หรือเป็นผู้แต่งบทสักวาบทนี้ขึ้นมานะคะเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปนะคะ ให้นักเรียนลองไปฟังคลิปนี้ดูนะคะ จะเป็นการอ่านบทสักวาแบบทำนองเสนาะค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ
สักวาวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบอระเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพรไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอย
เสียงร้องสักวาของลุงตลับ ช่างสดใสไพเราะ และได้จังหวะ พวกเด็กๆพากันตั้งใจฟัง สักวาที่ลุงตลับร้องให้ฟังนั้นไม่ตลก แต่มีความหมายชวนให้คิด เป็นอย่างไร ทำไมเงียบกันไปหมด ลุงตลับถามอย่างแปลกใจ ฟังไม่รู้เรื่องกันเลยหรือ ก็รู้บ้างครับ เด็กชายคนหนึ่งบอก แต่มีบางคำไม่ค่อยเข้าใจ ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ลุงตลับพยักหน้าหงึกหงึก บทสักวานี้เป็นบทร้องของเก่า คนแต่ก่อน เขาลอยเรือร้องโต้ตอบกันเวลามีงานรื่นเริง เรื่องที่นำมาร้องก็แต่งเดี๋ยวนั้น แต่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครร้องสักวากันแล้ว อย่างว่านั่นแหละ หนูเอ๋ย คนทุกวันนี้ส่วนใหญ่เขาสนใจเพลงใหม่ๆ เลยลืมของเก่ากันไปหมด ว่าแต่หนูหนูชอบไหมล่ะ ชอบค่ะ เด็กหญิงคนหนึ่งรีบตอบ ลุงช่วยสอนให้หนูร้องบ้างสิคะ ได้สิ จะเป็นไรไป ลุงตลับรีบตอบ และหนูรู้ไหม สักวาที่ลุงร้องเมื่อสักครู่ เขาพูดถึงเรื่องอะไร เด็กๆพากันคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วก็มีเสียงใครคนหนึ่งบอกว่า เรื่องของการพูดของคนเราครับ เขาบอกว่าถ้าพูดจาไพเราะก็มีคนชอบ แต่พูดคำหยาบใครๆก็ไม่ชอบ เก่งมากเจ้าตัวน้อย ลุงตลับชมอย่างพอใจ เห็นไหมว่าการพูดจาของคนเราน่ะสำคัญมาก เวลาจะพูดจะคุยกับใคร ให้นึกถึงสักวาบทนี้ไว้นะ พูดจบลุงตลับก็ขยับตัวอีกครั้ง บอกให้เด็กๆล้อมวงเข้ามาใกล้ๆ แล้วเริ่มสอนให้ทุกคนร้องบทสักวาพร้อมกัน ลุงตลับร้องนำด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม ก่อนที่พวกเด็กๆจะร้องตาม เสียงดังไม่แพ้กัน บ่ายวันนั้น ถ้าใครเดินผ่านบ้านของลุงตลับ ที่ท้ายตลาดก็คงแปลกใจ ที่เห็นเด็กๆนั่งรุมล้อมลุงตลับ แล้วพากันร้องสักวาเสียงดังไปทั้งย่านตลาด เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ฟังบทสักวาที่ลุงตลับร้องให้เด็กๆฟังแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ในบทเรียนบทที่ 3 เรื่องรื่นรสสักวากันนะคะ ว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างที่น่าสนใจค่ะ กฐิน อ่านว่ากฐิน เป็นชื่อพิธีทางศาสนาที่ชาวพุทธถวายผ้ากฐินแด่พระสงฆ์ที่อยู่จำพรรษาครบ 3 เดือน พิธีนี้กระทำเป็นประจำทุกปีระหว่างแรม 1 ค่ำเดือน 11 ถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ค่ะ กระบุงนะคะ เป็นภาชนะสานทึบ รูปทรงกลม สูง แข็งแรง ก้นเป็นสี่เหลี่ยม กระมลนะคะ คือหมายถึงใจนะคะ เข็ดขยาด อ่านว่าเข็ดขยาด เข็ดขยาดนะคะ หมายถึงกลัวมากจนไม่กล้าทำอย่างเดิมอีก ชิวหานะคะ แปลว่าลิ้น ดุเหว่า ชื่อนกนะคะ จะรูปร่างคล้ายกานะคะ จะร้องเสียงดัง จึงมีชื่อเรียกว่ากาเหว่าหรือดุเหว่าค่ะ ตะลิ่งนะคะ อ่านว่าตะลิ่ง ส่วนของฝั่งที่ไม่ลาดนะคะ ริมแม่น้ำลำคลองค่ะ เรียกว่าตะลิ่งนะคะ ตะเลิดนะคะ อ่านว่าตะเลิดนะคะ ตะเลิดก็คือหนีกระเจิดกระเจิงนะคะ ประเทียบนะคะ แปลว่าเปรียบหรือเทียบนะคะ พจมาน อ่านว่าพจมานนะคะ แปลว่าคำพูดค่ะ พยอมนะคะ เป็นชื่อต้นไม้ขนาดใหญ่นะคะ ดอกจะออกสีขาวแล้วก็มีกลิ่นหอมค่ะ เพลงฉ่อยนะคะ ชื่อเพลงพื้นบ้านของภาคกลางนะคะ ชายหญิงนิยมร้องโต้ตอบกันไปมานะคะ เมื่อร้องจบลูกคู่ก็จะร้องรับพร้อมกันนะคะว่า ชา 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 น้อยแม่ ประมาณนี้นะคะ เมินนะคะ เมินก็คือการเบือนหน้าเสียนะคะ ไม่ดูแล ไม่ดูนะคะ ระอานะคะ แปลว่าเบื่อหน่ายนะคะ รำคาญ หรือหมดกำลังใจนะคะ เพราะว่าถูกรบกวนนั่นเองค่ะ สกุณานะคะ แปลว่านกนะคะ หยาม แปลว่า ดูถูกดูหมิ่นนะคะ หาว แปลว่าท้องฟ้าค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ฝากให้เด็กๆนะคะ กลับไปอ่านบทสักวานะคะ ไปท่องเป็นแบบทำนองเสนาะนะคะ แล้วก็วันนี้ให้นักเรียนนะคะ คัดบทสักวานะคะ ลงในสมุดวิชาภาษาไทยตามตัวอย่างที่คุณครูให้นักเรียนดูนะคะ ให้คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดให้สวยงามนะคะสำหรับนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะ ให้นักเรียนอัดคลิปส่งคุณครูนะคะ ให้ท่องบทสักวานะคะ เป็นแบบทำนองเสนาะนะคะ งานชิ้นนี้คุณครูมีคะแนนให้เด็กๆด้วยนะคะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ไปฝึกท่องจำนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ท่องคลิปนะคะ บทสักวามาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ